สวัสดีค่ะ ตอนนี้ปัจจุบันเราก็ไม่ค่อยได้ใช้เหรียญใช้แบงค์เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าใช้จ่ายผ่านมือถือหรือว่าการใช้เงินดิจิตอล แต่ว่าส่วนหนึ่งก็ยังมี สำหรับการค้าขายรายย่อยหรือว่าการขึ้น รถประจำทาง การใช้เหรียญในการ หยอดเพื่อรับการบริการต่างๆ วันนี้ได้เจอเหรียญที่ มีลูกค้ามาหยอด ปนกับเหรียญ 5 เยอะๆ ก็จะเป็น เหรียญที่มีความพิเศษ ดู รวมๆเผินๆแล้วก็จะไม่ได้แตกต่าง แต่ถ้าเราออกมาเคลียร์ใกล้ๆก็จะพบความแตกต่างของเหรียญ เหรียญที่หายากเหรียญนี้แหละค่ะ เหรียญที่ระลึกกาญจนาภิเษกชนิดราคา 5 บาท มีการผลิตเพียง 52 ล้านเหรียญ จากปีพ.ศ. 2539 มีมูลค่ามากกว่าหน้าเหรียญ อยู่ที่ราคา อย่างต่ำเหรียญผ่านใช้งานอยู่ที่ราคาประมาณเหรียญละ 20 บาทนะคะ ถูกนำมาใช้ปนกับเหรียญ 5 บาทปัจจุบัน และเหรียญ 5 บาท ของรัชกาลที่ 9 ดูสิ เหรียญ 5 บาทของรัชกาลที่ 9 เหรียญนี้ก็ถือว่าเป็นเหรียญเก่านะ เป็นปี 39 เหมือนกัน แล้วเหรียญที่ระลึกเนี้ย กาญจนาภิเษกก็คือ ของสิริราชสมบัติครบ 50 ปีในปีพ.ศ. 2539 เหมือนกันเลย ปีเดียวกันแต่ว่าเหรียญนี้ คือเหรียญที่ระลึก ด้านหน้าและด้านเหรียญจะตรงกัน ไม่มี ลักษณะที่ว่า กลับหัวกลับหางเหมือนเหรียญกระสาบ อันนี้คือข้อแตกต่างระหว่างเหรียญที่ระลึก และเหรียญ กระสาบนะคะ เหรียญกระสาบหมุนเวียนก็คือด้านหน้าพระบรมรูปกับด้านหลังที่เป็นส่วนก้อยจะกลับข้างกัน แต่ว่าถ้าเป็นเหรียญที่ระลึกจะเป็นทางเหรียญตรงกัน เนี่ยค่ะ เหรียญแท้ๆจากกองกระสาบเลยนะคะ ผ่านมือมาอย่าลืมสังเกตให้ดีนะคะ จากที่เมื่อก่อนต้องซื้อ เพิ่มจากหน้าเหรียญ ราคา 5 บาทเป็น 20-30 บาท ตอนนี้ก็มีคนปล่อยหลุดออกมาในสภาพที่ยังสมบูรณ์มาให้เราได้สะสมนะคะ ยังมีมาให้เจอเรื่อยๆนะคะ หลุดมาให้ได้สะสมกันแล้ว อย่าลืมจ้องมองดูให้ดี พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ